แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่390คลื่นลม ก่อนที่ราตรีจะมาถึงซ่งสือชูก็ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาได้สำเร็จ นางวางแว่นขยายไว้ในห้องทดลองพร้อมกับพากู้จิงหยวนเดินวนรอบเขาไปทีหนึ่งโรงงานกระจกโรงงานสบู่ดูแลผิวกระทั่งโรงงานผลิตกระดาษที่อยู่หมู่บ้านข้างๆก็ไปเดินดูแล้ว กู้จิงหยวนเห็นห้องโรงงานรู้สึกนับถือซ่งสือชูยิ่งกว่าเดิม โรงงานผลิตกระดาษไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยเห็นมาก่อนเพียงแต่โรงงานที่มีประสิทธิภาพเช่นนี้เขาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก เป็นอย่างไรรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นใช่หรือไม่ซ่งสือชูเลิกคิ้วมีโรงงานพวกนี้รายได้ที่จะได้รับในอนาคตต้องไม่น้อยแน่ๆภาชนะที่ประณีตที่สุดในโรงงานกระจกได้สร้างออกมาแล้ว สิ่งที่ต้องทำยามนี้คือหาคนส่งไปที่เมืองหลวง ขายให้กับผู้มีตำแหน่งอำนาจเพื่อแลกมาซึ่งทรัพย์สินจำนวนมหาศาล ภาชนะกระจกนั้นสร้างง่ายมากแต่ ใต้หล้าในยามนี้ผู้ที่สามารถผลิตภาชนะที่ใสสะอาดเช่นนี้นั้นมีเพียงเจ้าเดียวเท่านั้น ซ่งสือชูไม่ได้จะผลิตจำนวนมากขึ้นอยู่แล้วเพราะของทุกอย่างมีค่าเพราะหายากภาชนะกระจกไม่ใช่สิ่งของจำเป็นในชีวิตหากอยากได้ผลประโยชน์วิธีที่สะดวกรวดเร็วที่สุดก็คือขายให้กับพวกคนรวย ส่งให้องค์รัชทายาทชุดหนึ่งหลังจากกู้จิงหยวนรู้แผนของซ่งสือชูก็เอ่ยปากพูดขึ้นมา ยามนี้พวกเขายังอยู่ฝ่ายองค์รัชทายาทบางครั้งรายละเอียดก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องหลายๆเรื่อง ซ่งสือชูพยักหน้าเชื่อมสัมพันธ์สินะเข้าใจเข้าใจ กระจกนั้นบอบบางเกินไป โชคดีที่เส้นทางจากเมืองถงถึงเมืองหลวงนั้นถูกเปิดใช้งานแล้วภายใต้ความตั้งใจของฉีเซิงเพียงแค่ระวังนิดหน่อยก็จะสามารถลดความเสียหายลงให้เหลือน้อยที่สุดได้ เมื่อเครื่องใช้จากกระจกถูกส่งออกไป ภารกิจเมื่อต้นปีก็ถือว่าทำสำเร็จแล้ว วันนี้ ก่อนจะสิ้นปีซุนกุ้ยก็กลับมาสักที เขาส่งผู้คนที่ประสบกับภัยพิบัติไปทางฉีเซิงซุนกุ้ยลำบากมาไม่น้อยระหว่างทางเขาเจอโจรดักปล้นมามาก โลกนี้ดูวุ่นวายกว่าเดิม หากไม่ใช่เพราะเขามีไหวพริบดีปลอมตัวเป็นคนขอทานยามขากลับพร้อมกับคลุกคลีในกลุ่มขอทานป่านนี้เขาคงตายไปนานแล้ว เมื่อตอนซุนกุ้ยเห็นซ่งสือชูเขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอระหว่างทางให้ฟังซ่งสือชูขมวดคิ้วกำลังจะปีใหม่แล้วพวกจางเหลียงยังไม่กลับมาอีกโลกวุ่นวายเช่นนี้นางจึงอดเป็นห่วงไม่ได้ ใกล้สิ้นปีแล้วแต่กลับไม่ส่งกลับมาแม้แต่จดหมายฉบับเดียวทำให้นางจำเป็นต้องคิดมาก เมื่อได้ยินสิ่งที่ซุนกุ้ยเล่านางมองไปทางกู้จิงหยวนข้าต้องไปดูรอบหนึ่ง ไม่ต้องให้ต้าจ้วงไปใกล้จะปีใหม่แล้วจะให้คนที่ลำบากมาทั้งปีลำบากต่อได้อย่างไรกันกู้จิงหยวนก้มหน้าเขายังอยากแต่งงานก่อนปีใหม่ ต้าจ้วงหรือเมื่อคิดถึงพลังการต่อสู้ของต้าจ้วงแล้วซ่งสือชูก็พยักหน้า เหตุใดช่วงนี้จึงไม่สงบสุขนัก มีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นหรือซ่งสือชูนั่งอยู่ข้างๆเตาไฟนิ้วมือเรียวยาวขาวเนียนยื่นรับความอบอุ่นจากเปลวเพลิง ร่างกายของฝ่าบาทไม่ค่อยดีนัก3 วันดี4 วันไข้อีกไม่นานราชสำนักคงถึงคราวเกิดการเปลี่ยนแปลง เช่นนั้นองค์รัชทายาท ไม่ต้องห่วงทุกอย่างถูกวางแผนเรียบร้อยแล้วความขัดแย้งเพียงแค่นิดเดียวในราชสำนักจะทำเบื้องล่างยุ่งเหยิงทันทีกู้จิงหยวนมองไปยังตำแหน่งที่ตั้งของพระราชวังที่อยู่ทางทิศเหนือแวบหนึ่ง เขารู้สึกคาดหวังกับฮ่องเต้องค์ใหม่ในอนาคต หากสามารถแก้ไขวิกฤตเหล่านี้สร้างราชวงศ์ที่เจริญรุ่งเรืองได้ความหวังทุกอย่างที่เขาเคยหวังก็จะสำเร็จ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ฮ่องเต้ต้องทำ ภารกิจของเขาในตอนนี้คือการปกป้องบ้านเล็กๆของตนเอาไว้ให้ได้ ช่วงนี้หมู่บ้านข้าวสารจะค่อนข้างสงบสุข คนพวกนั้นไม่มีเวลามาสนใจที่นี่หากเจ้าคิดแผนการอะไรอยู่สามารถดำเนินต่อได้เลยกู้จิงหยวนให้คำบอกใบ้ที่ค่อนข้างชัดเจน ใกล้ถึงสิ้นปีแล้ว ชุดแต่งงานก็เตรียมพร้อมแล้ว ใกล้กับฤกษ์งานยามดีขึ้นเรื่อยๆสามารถแต่งงานได้แล้ว ซ่งสือชูช้อนตาขึ้นได้ยินคำบอกใบ้ของกู้จินหยวน นางเองก็แอบยิ้ม ต้าจ้วงไม่ได้อยากไปนักช่วงปีใหม่ตระกูลซ่งจะเตรียมอาหารที่ไม่มีในวันธรรมดามากมายจะตำขนมเข่งและปั้นขนมแป้งทอดกันเองเด็กๆในหมู่บ้านชอบเป็นอย่างมาก เขาเองก็ชอบมากเช่นกัน แต่ทว่าภารกิจอยู่ตรงนี้ในฐานะลูกน้องที่ดีเขาควรรู้ตัวว่าตนเองควรทำอะไร สุดท้ายต้าจ้วงก็มุ่งไปทางทิศใต้ หิมะร่วงโรยวันที่10หลังจากที่หยินผิงแต่งงานในที่สุดนางก็ออกจากประตูบ้านกลับมาทำงานในลานเรือนตระกูลซ่งอีกครั้ง ซ่งสือชูเห็นหยินผิงที่การแต่งตัวนั้นเปลี่ยนแปลงไปจึงยิ้มทักไม่กี่คำให้หยินผิงดำเนินเรื่องก่อนหน้านี้ต่อส่วนตัวนางจะเตรียมงานแต่ง เมื่อพบกับคนที่ตนเองชอบย่อมต้องแต่งงานเป็นธรรมดา ชีวิตคนเราเป็นธรรมดาที่ต้องหุนหันพลันแล่นสักครั้งหนึ่ง ซ่งสือชูหยิบชุดแต่งงานสีแดงขึ้นมาลองใส่บนชุดแต่งงานปักดอกโบตันเอาไว้อย่างประณีตค่อยๆสวมใส่เครื่องศีรษะกับหยกไว้อย่างดี ยืนอยู่หน้ากระจกเอวเพรียวบางถูกชุดขนาดพอดีตัวผูกรัดไว้ราวกับสามารถโอบไว้ด้วยมือเพียงข้างเดียว ผิวพรรณแดงระเรื่อใบหน้าขาวลวลลอบัดนี้ซ่งสือชูไม่หลงเหลือภาพลักษณ์ตอนเพิ่งข้ามมิติมาอีกต่อไป ผัดแป้งบางๆชั้นหนึ่งกรีดตากันคิ้วความสวยที่มีอยู่ดูอ่อนโยนขึ้นมาในทันที มีความอ่อนน้อมของหญิงสาวทางใต้ทาปากแดงเพิ่มความชุ่มชื้นความรู้สึกที่นางให้นั้นสวยยิ่งกว่าเดิม ซ่งสือชูเพิ่งวางดินสอเขียนคิ้วในมือลงประตูห้องของนางก็ถูกเปิดออกซ่งวินยืนอยู่ทางหน้าประตูจ้องไปทางซ่งสือชูที่อยู่หน้ากระจกดวงตาของเขาเบิกกว้าง ผ่านไปชั่วครู่จึงค่อยเอ่ยท่านแม่ท่านเหตุใดท่านถึงงามได้ขนาดนี้ ข้าก็งามเช่นนี้มาโดยตลอดมิใช่หรือซ่งสือชูพอใจกับปฏิกิริยาของบุตรชายยิ่งอย่างที่รู้กันอยู่ ความสวยของผู้ใหญ่นั้นจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่สังคมนั้นๆนิยมแต่เด็กไม่เหมือนกันสิ่งที่เด็กเห็นว่าสวยนั้นนั่นต้องเป็นเพราะพวกเขาตกตะลึง งามเช่นนี้มาตลอดเช่นนั้นหรือ ความทรงจำของซ่งวินดีมากหนำซ้ำยังสามารถนึกย้อนไปถึงเรื่องเมื่อหลายปีที่แล้วได้ด้วย อวบอ้วนดำเกียจคร้านสมองก็ไม่ดีบุตรชายที่ตนเองคลอดออกมาก็ไม่ดูแลวิ่งไล่ตามบัณฑิตคนหนึ่งอย่างไร้ค่า ซ่งสือชูเห็นความรังเกียจในแววตาของซ่งวินอย่างชัดเจนและแม่นยำ มุมปากของนางกระตุกอากาศเริ่มหนาวถึงเวลาที่เด็กจะต้องโดนตีแล้ว ซ่งอวินสบเข้ากับสายตาของซ่งสือชูเขาลืมจุดประสงค์ที่เขามาที่นี่อย่างสิ้นเชิงเขาอ้าปากสุดท้ายก็ไม่ได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมา เขาเป็นเด็กที่รู้ความแล้วรู้ว่าจัดการศัตรูได้ 1,000 ฝั่งตนสูญเสียไป800นั้นเป็นการได้ไม่คุ้มเสีย จริงด้วยมีจดหมายจากเมืองหลวงส่งมาขอรับซ่งวินยื่นกระบอกไผ่ในมือให้ซ่งสือชูส่วนมากที่เมืองหลวงมักจะใช้นกแก้วที่เลี้ยงกันเองในบ้านเป็นตัวส่งข่าว ไม่รู้ว่านกแก้วของนางเป็นอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยกระตือรือร้นกับเจ้าของเสียแล้วเห็นแล้วก็จะเดินหนีตลอด ซ่งสือชูรับจดหมายมานางเปิดออกพร้อมกับอ่าน สีหน้าของนางเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเชื่องช้า เกิดอะไรขึ้นซ่งวินสังเกตซ่งสือชูอยู่ตลอด เมื่อเห็นว่าสีหน้าของซ่งสือชูเปลี่ยนไปจึงรีบเอ่ยถามทันที ซ่งสือชูวางจดหมายในมือลงข้าต้องไปเมืองหลวง ไปนานเท่าใดจะกระทบต่องานแต่งหรือไม่ น่าจะกระทบนะน้ำเสียงซ่งสือชูแฝงไปด้วยความไม่แน่ใจ ร้านหม้อไฟสร้างปัญหาหนำซ้ำปัญหาไม่เล็กเสียด้วย นางต้องไปแก้ปัญหาด้วยตนเอง ซ่งวินหันหน้ามองไปทางด้านนอกชายที่อ่านหนังสืออยู่ในห้องดูถ้าจะยังไม่รู้ว่างานแต่งของเขาอาจไม่ได้จัดอย่างราบรื่นเพราะเกิดคลื่นลมขึ้นอีกแล้ว